ต่อนะคะ ต่อไป ท่านอาจารย์จะต้อง อันนี้คือขั้นตอนอะไรคะท่านอาจารย์
ทำหัวครับ เป็นศีรษะ
ศีรษะนะคะส่วนหัว
ของ ครับคชสีห์
ของคชสีห์
คชสีห์เนี่ยก็คือการระหว่างผสมระหว่างสิงห์และช้าง หัวจะเป็นช้างตัวจะเป็นสิงห์
ทางด้านความเชื่อฮวงจุ้ยนี่คชสีห์นี่เด่นด้านอะไรคะ
เด่นเรื่องอำนาจครับ บารมี
เรามักจะเห็นคชสีห์จากที่ไหนบ้างคะ
เราจะเจอได้จะเป็นตาสัญลักษณ์ของกระทรวงกลาโหม
บางคนไม่ค่อยรู้จัก อืมค่ะ
ถึงพลังอำนาจ ในด้านการทหาร
อืม
นี่ก็คือนี้ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ พอทราบได้ว่า เป็นสัญลักษณ์ของ กำลัง บารมีอำนาจ
อืม ค่ะ นี่น้องๆน้องๆหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นบ้างแล้วผ่านตาถ้าคนที่สนใจในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วมักจะเห็นตามจิตรกรรมฝาผนัง ของโบสถ์ใช่ไหมคะท่านอาจารย์
ครับผม หรือที่หน้า วิหารต่างๆที่เป็น ใหญ่ๆหน่อย ก็จะมี รูป ของคชสีห์เนี่ย ประดิษฐานอยู่ด้านหน้า
อืมค่ะ
อันนี้คือการทำมาถึงขั้นนี้ก็คือ 50% เรียบร้อย
อ๋อตรงนี้คือ50%แล้วคือ
40-50% แล้วครับ
ที่เหลือคืออีก50%ก็เสร็จสมบูรณ์
ครับ ส่วนที่เหลือคือ การที่จะต้อง ใส่ รายละเอียดต่างๆเข้าไป
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง งา เรื่องเขี้ยวต่างๆ